ใกล้แล้วสินะเดวิด เราตื่นเต้นมากเลย เดวิด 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 มันพูดได้นะ มันเคยพูดได้จริงๆ เดวิด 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 ว้าว
สวัสดีเจมส์ เราชื่อเดวิดนะ นายอยากเป็นเหมือนเบคแฮมใช่ไหม เราช่วยได้นะ
นายช่วยได้จริงๆหรอ
จริงสิ
หลังจากนั้นเราซีกันมากเลยครับ เราซ้อมบอลด้วยกันทุกวันเลย เราชอบดูบอลด้วยกัน แต่เสียงเดียวเราเป็นศัตรูกัน ไม
เย้
่
เปลี่ยนทีมเชียร์ตอนนี้ยังทันนะเจมส์
ถึงวันนี้ฟอร์มของทีมจะไม่ดี แต่แชมป์ลีกสูงสุด 20 สมัยของเรา ต้องไม่มีใครจะโค่นได้แน่นอน
แต่ตอนนี้ทีมนายก็รั้งแชมป์มา 8 ปีแล้วนะ เอานะ เรื่องแบบนี้มันอยู่นอกเหนือการควบคุมของนาย แต่ถ้านายอยากควบคุมได้ มานี่เลย
FIFA Online 4
FIFA Online 4 เขามีอัปเดตใหม่ ผู้เล่นประจำฤดูกาล 2021 ย้ายทีมกันครบ ทั้งปาเต ทั้งฮาเมส แถมมีบรูโน่พ่วงกับโซต้า ตัวเด็ดๆ ทั้งนั้น กราฟิกก็ปรับใหม่ จะล็อกซ้าย สไลด์ขวา ก็ดูเนียนตา นักเตะเดิมก็เก่งขึ้นได้เยอะ เพราะเขามีฟีเจอร์โค้ชมาช่วยฝึกให้อย่างเข้ม แถม locker room เปลี่ยนแต่งชุดสุดทุกสไตล์กันได้ไม่มีเบื่อ และถ้านายอยู่ข้างนอกก็ยังสามารถเล่นระบบพิเศษบนมือถือได้ด้วยนะ เป็นไงล่ะ
โห สุดยอด
ไปเราไปซ้อมกันต่อ
เดวิด เดวิดอยู่ไหน เดวิดอยู่ไหน ตอบเราสิ เดวิด เดวิด เดวิดอยู่ไหน เดวิด นายหายไปไหนเดวิด พรุ่งนี้จะแข่งแล้วนะ
เจมส์ ลุกขึ้นเร็ว ลุกขึ้น เจมส์ลุกขึ้นเร็ว
ไม่ไหวแล้วพักก่อนได้เปล่า
นายรู้ไหมว่ายังมีคนที่มีความฝันเหมือนกับเราอีกหลายคนเลยนะ ถ้าเราหยุดก็เท่ากับว่าคนอื่นได้วิ่งแซงเราไปแล้ว กว่าจะเป็นเบคแฮมได้เขาไม่เคยยอมแพ้เลยนะ ลุกขึ้นเร็ว
เดี๋ยวก่อนนะครับ ผมว่ามีอะไรผิดปกติ ขอเช็ค VAR ครับ เตะใหม่ครับ
นายเองก็เป็นเบคแฮมได้นะ
ดีใจด้วยนะเจมส์ นายได้เป็นเบคแฮมแล้ว